สามีเป็นชู้กับเด็กในบริษัท จนขอหย่ากับเมียที่ไร้ประโยชน์ แต่ข้อเสนอก่อนหย่าทำให้เขาได้รับบทเรียนราคาแพง สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องเล่าสอนใจมาฝากกันค่ะ บริษัทที่หมิงทำงาน มีเพื่อนร่วมงานสาวสวยเพิ่งเข้ามาใหม่ เธอชื่อแหวน ตอนแรกทุกอย่างปกติดี แต่ตั้งแต่เพื่อนร่วมงานสุดสวยเข้ามาทำงาน ก็ดูเหมือนใจและพฤติกรรมของหมิงจะเปลี่ยนไป จนเซนส์ของภรรยาทำงาน หงรู้สึกว่าพฤติกรรมของสามีแปลกขึ้นเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่งเที่ยงคืนกว่าแล้ว หมิงก็ยังไม่กลับบ้าน แถมไม่โทรมาบอกอะไรสักคำ หงก็เลยรีบไปที่บริษัทของเขา ก็เห็นหมิงอยู่ในห้องกับสาวสวยคนหนึ่ง ผู้หญิงกำลังนั่งพิมพ์อะไรอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ส่วนผู้ชายก็นั่งพูดอะไรสักอย่างอยู่ข้างๆเธอ หมิงบอกว่ากำลังเขียนบทละคร และก็แนะนำว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นพนักงานพิมพ์ดีด แม้ว่าคืนนั้นจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่หงก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ เซนส์ของเธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นกับสามีของเธอจะต้องมีอะไรแน่ๆ3 เดือนจากนั้นเซนส์ของเธอก็ได้รับการยืนยัน วันนั้นหมิงกลับบ้านค่อนข้างดึก พอเข้ามาในห้องก็บอกเธอว่าเราหย่ากันเถอะ ได้ยินดังนั้น หงก็รู้สึกเหมือนฟ้าผ่าลงบนหัวของเธอ แต่เธอก็พยายามสงบสติอารมณ์ ถามคุณรักเธอหรอ ใบหน้าของหมิง มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันที แน่นอน เวลาอยู่กับเธอ ผมรู้สึกเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ผมรู้สึกว่าอยู่กับคุณ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว หงเตือนตัวเองให้สงบไว้ แล้วเธอรักคุณไหม หมิงคิดไปถึงเวลาที่เขากับผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยกัน แน่สิ เธอบอกว่าอยู่กับผม จะให้ไปลำบากแค่ไหนก็ยอม หงยังถามต่อไปอีกว่า พวกคุณเข้าใจกันและกันไหม หมิงเริ่มมีอารมณ์ตอบว่า คุณไม่ต้องมายุ่งเรื่องของผม การหย่าเป็นเรื่องใหญ่ ให้เวลาฉันคิดสักวันสองวัน แล้วฉันจะตอบคุณ หมิงก็โอเค ได้ คืนวันนั้น เธอกับสามีเริ่มแยกกันนอน เขาไปนอนเตียงเดี่ยวในห้องหนังสือ ส่วนหงกล่อมลูกนอนในห้องเดิม สิ่งที่วนอยู่ในหัวของเธอก็คือ มีคนว่าไว้ ผู้ชายมีเงินก็จะเลวขึ้น แต่ผู้ชายที่ไม่มีเงินก็ไม่ได้ต่างกัน 2 วันตามที่หงบอกสามีไว้ใกล้เข้ามาแล้ว พูดกันตามตรงเธอไม่อยากหย่า เธอเชื่อว่าความรู้สึกของสามีกับผู้หญิงคนนั้นเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบ เพราะเจอของสดใหม่แถมสวยอีกด้วย และหมิงไม่ใช่ผู้ชายคนแรก ที่แพ้ให้กับเสน่ห์แบบนี้ และจะไม่ใช่คนสุดท้ายด้วย2 คืนต่อมา หงก็ให้คำตอบสามี ฉันยินดีที่จะหย่า หมิงคิดไม่ถึงว่าหงจะดูมีความสุข แล้วหงก็ยื่นข้อเสนอว่า คุณก็รู้ตอนที่พวกเราซื้อบ้านหลังนี้ เราใช้ชื่อของคุณ ยืมเงินพี่สาวของฉันมา 750,000 บาท จนถึงวันนี้ เรายังเหลืออีก 250,000 บาทที่ยังไม่ได้คืน รอเราคืนเงินหมดครบแล้ว ฉันจะหย่าให้ หมิงเริ่มไม่นิ่ง เขามีเงินคืนที่ไหน หลังจากคุยกันก็ตกลงไว้ว่า นับตั้งแต่เดือนนี้ ทุกเดือน หมิงจะต้องคืนเงินพี่สาวของหงเดือนละ 7,500 บาท พอคืนหมดเมื่อไหร่ก็หย่าทันที1 เดือนผ่านไปวันนี้เป็นวันเงินเดือนออก พอถึงหัวค่ำเขาก็กลับถึงบ้าน เปิดประตูเข้าไปแล้วก็ยื่นซองให้เธอ เธอถามเขาว่าอะไร เขาตอบว่า เงินที่จะคืนพี่สาวของคุณไง หงเปิดซองออกดูข้างในมีเช็คและกระดาษใบหนึ่ง เซ็นใบเสร็จรับเงินให้ผมด้วย นี่ฉันต้องเซ็นด้วยหรอ เธอถาม แน่นอนสิ ถ้าเงินหายไป ผมจะไปเอากับใครได้ล่ะ หงทำตามที่เขาบอก แล้วเขาก็ยังพูดว่า อย่าลืมเอาเงินไปให้พี่สาวของคุณล่ะ เดือนที่2วันเงินเดือนออก แต่หมิงกลับมาดึก พอเข้ามาบ้านก็บอกหงอย่างตะกุกตะกักว่า เดือนนี้เขามีรายจ่ายเยอะ รอคืนพร้อมเดือนหน้าเลยละกัน หงก็ไม่ว่าอะไร พอถึงเดือนที่3วันเงินเดือนออก หมิงก็อ้างเหตุผลโน่นนี่ว่าขอคืนช้า หงก็โอเค พริบตาเดียวก็ถึงเดือนที่6เป็นวันเงินเดือนออกอีกครั้ง แต่หมิงกลับมาบ้านเกือบเที่ยงคืน พอเขาเข้ามา หงก็สังเกตเห็นว่าเขาหน้าแดง ดูเหมือนจะดื่มมาไม่น้อย พอเข้ามาในห้องรับแขก นั่งลงบนโซฟา เขาก็ควักซองออกมาให้เธอ ข้างในมีเงิน 25,000 บาท เป็นเงินเดือนทั้งเดือนของเขา หงบอกให้เขาเก็บไว้ใช้สักหน่อย คบกับผู้หญิงคนนั้น บางทีอาจต้องซื้ออะไรบ้าง พอหงเริ่มพูดเท่านั้น ก็เหมือนระเบิดลง คุณไม่ต้องพูดถึงผู้หญิงคนนั้น หงไม่เข้าใจ พวกคุณรักกันปานจะกลืนกินไม่ใช่หรอ แล้วหมิงก็หลุดคำหยาบออกมา รักกับผีนะสิ ผมนึกว่าเธอจะยอมลำบากไปกับผม ใครจะไปรู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงไร้ความอดทน จากนั้นหมิงก็เล่าเรื่องให้หงฟัง ตอนแรกเริ่มเขารู้สึกว่ามีความสุขที่ได้คบกับแหวน เธอไร้เดียงสา แต่ต่อมาแหวนอยากได้โน่นอยากได้นี่ เสื้อผ้าสร้อยทอง รองเท้า โทรศัพท์รุ่นใหม่ จนไปถึงแล็ปท็อป แถมยังบอกว่า เพื่อจะได้เอาไว้เขียนบทให้หมิง แต่พอหมิงเริ่มปฏิเสธเธอก็โกรธ บอกว่าถ้าเป็นนักเขียนบทจนๆ ไม่ควรริอาจมีชู้ อย่างว่าเขาเป็นคนแก่ไม่เข้าใจวัยรุ่นสมัยนี้ แล้วที่ทำให้หมิงโมโหที่สุดก็คือ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ เขาเห็นแหวนเดินควงชายวัยกลางคนคนหนึ่งไปช้อปปิ้ง วันต่อมาหมิงเลยถามเอาความจริงจากเธอ เธอกลับตอบว่าอยู่กับคุณโดยไม่มีเงินฉันทนไม่ได้ ความรักอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องมีเงินด้วยเข้าใจไหมหมิงถึงกับงง เขาคิดมาตลอดว่าตัวเองได้พบกับความรักแท้ที่บริสุทธิ์ แต่คิดไม่ถึงว่าพอผ่านช่วงสวีทไปแล้ว เธอกลับเห็นเขาเป็นแค่ตู้กดเงิน จริงๆแล้วบทสรุปแบบนี้ ก็เป็นไปตามที่หงคาดไว้ เธออยากให้โอกาสกับหมิงได้กลับตัว ถึงได้ยื่นข้อเสนอในการหย่าแบบนี้ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลไลเกอร์ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืม แสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ